ก็วันนี้นายคอม DIY เนี่ยจะมาบอกทริคนะครับ ในการซ่อมพัดลมเครื่องนี้ยี่ห้อ Sharp นะครับไอตัวดึงล็อกกระปุกดึงส่ายเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวใหม่ๆไม่เคยถอดไม่เคยซ่อมนะครับ มันจะถอดออกยากมากนะครับตัดน็อตฝาครอบตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ มันเป็นตัวครับ ไอตัวดึงส่ายเนี่ยมันจะเชื่อมอยู่กับชุดกระปุกดึงส่ายตรงนี้นะครับให้เราหมุนไอตัวดึงล็อกนะครับ แบบนี้ครับก็จะเจอกับไอตัวสลักเห็นไหมครับ ก็ให้เราใช้ไขควงแบนอันเล็ก ๆ นะครับ เป็นเช็คแลมวัดไฟก็ได้นะครับ ก็สอดที่รูตรงนี้นะครับเนี่ยเพื่อไปจิ้มกับไอตัวสลักนะครับเราก็บิดแบบนี้นะครับ เนี่ย เราดึงขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็บิดนะครับ จากนั้นก็ดึงขึ้นครับ ออกมาแล้วครับไอตัวดึงล็อกกับปุ่มดึงส่ายนะครับเราก็ถอดฝาครอบออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับ